สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับขณะนี้ก็ ใกล้จะถึงเวลาที่หลวงตาท่านจำวัดแล้วนะครับ
รออีกครับนั่งครับนั่ง
สาธุหลวงปู่ขอนมัสการอยู่วัดดอยหลวงนะครับหลวงพ่อครูบาน้อยเจษฎาธีรสิโร
นั่งครับเบียร์ครับ
พระอาจารย์ท่านอยู่วัดดอยหลวงนะครับพี่น้อง
วัดบ้านพึ่ง
มา
บ้านพึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ
รับหลวงตานะครับ
ครับขอให้ ครับอยู่อำเภอเดิมครับ สาธุขอได้กราบพระอาจารย์นะครับเป็นสิริมงคลขอ ครับสาธุสาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
สาธุครับ
ครับ
นั่งรถคันนี้มาค่ะ
ญาติโยมมาด้วย
คันนี้คันขาวนี่ค่ะ เอ็ดเปิดรถเลย
สาธุครับ
เอาแต่นี่ไปก็ได้
พยายามพยายาม
ครับผม
ทั้งน้ำทั้งนมเอาขึ้นนี่หมดเลย
พระอาจารย์ท่านมา กราบหลวงตานะครับ พี่น้อง
มาต้องก้มครับมาต้องก้มมาต้องก้มได้
อ่ะ
จับน้ำไว้
หลวงตาให้ครับ
ครับกับครับกับได้ครับ
ครับอ่ะถือเลยครับเออหลวงตาให้นะ
ก้มแล้วหลวงตาข้อเนี่ยครับ
เนี่ยเอาให้เด็กนะน้องตาหลวงตาเอาฮือลูก
อ่ะยายให้นมเด็ก เออให้เด็กครับให้เด็ก
จับหน้าไว้แม่จับหน้าไว้แม่
ยายเอานมให้เด็กเลยนะครับ
เอานมให้ละอ่อนครับ
ปัจจัยปัจจัยเก็บไว้นะครับเออปัจจัยเก็บไว้ด้านหลังเลยพี่เออเก็บไว้ด้านหลังเลยครับ ครับผม อ่าสาธุครับ อ่ะ
เอาเอานมนี่
เอาให้เด็กอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องครับมาดูด้านหน้ากันนะครับ เป็น บรรยากาศที่พี่น้องดูแล้ว
อาจารย์
ซึ้ง
ยี่สิบสามพรรษาครับยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับยี่
เดี๋ยวขอถวายสัมมานะหลวงปู่
<laughs> เอานั่งลงนะครับที่เหลือเรานั่งลงนะครับ
ถวายสัมมานะหลวงปู่ครับ
อ่ะ
ครับสาธุ
นะครับ สาธุครับ
ครับมาไว้กันมา ครับ สาธุครับผมถวายสัมมานะหลวงปู่นะครับ อันนี้เป็นนักเรียนของพระอาจารย์ววชิระเมธีครับบ้านเกิดท่านอยู่ในนี้นะครับ มีนักเรียนหนึ่งร้อยยี่สิบรูปครับหน่อเนื้อพระศาสนาครับหลวงปู่ครับให้มาให้นักเรียนได้มาได้มารู้มาเห็นการบำเพ็ญเพียรของพระอริยสงฆ์ครับ ในฐานะที่หลวงปู่เป็นพระธุดงค์เท้าเปล่าครับให้นักเรียนได้มารู้มาเห็นครับการบำเพ็ญเพียรวิริยะบารมีครับ สาธุครับ ครับ ครับ
อย่างนี้ ทำงานสมัยนั้น เราเบาบางลง
ครับ
หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ
สาธ
สาธุ
สาธุ
สาธุ ครับ ผมจะขออนุญาตให้สามเณรนะครับ ได้กราบหลวงปู่เป็นลำดับไปนะครับนิมนต์หลวงปู่เลยครับผมครับ หลวงปู่
ใส่รถ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้หลวงปู่เดินไปก่อนเดี๋ยวเราจะถามนิมนต์เลย สามเณรกราบสามครั้งหลวงนิมนต์หลวงปู่เลยครับ เดินไปเรื่อยๆเลย
นี่ครับเป็น
คนไหนที่จะได้บวชเป็นหน่อเนื้อก็เคาะหัวเลยครับ
ภาพ เป็นภาพที่พี่น้องดูแล้ว ปลื้มปิติยินดีนะครับ
อย่าเหยียบเงาหลวงตานะครับอย่าเหยียบเงาหลวงตานะครับ ระวังเงาหลวงตาด้วยนะครับ
นี่นะครับ อู้เยอะมากนะครับ
ร้อยยี่สิบรูป
ร้อยยี่สิบรูปนะครับเนาะ ทั้งหมดร้อยยี่สิบรูปนะครับ พระอาจารย์ท่านพา
มาดูการปฏิบัติการปฏิบัติให้เห็นกับตา
มา ดูการปฏิบัติของหลวงตาบุญชื่นนะครับ นี่นะครับ เยอะมากเลยครับ โอ้ครับ เป็นสิ่งที่พี่น้อง
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นบ่ต้องก้มนะครับบ่ต้องก้ม
จะได้ดูได้เห็นนะครับแล้วประทับใจนะครับ
ยกไปเลยจับไว้ สาธุครับสาธุสาธุ
หาดูได้ยากครับ
บ่ต้องก้มครับบ่ต้องก้ม
เป็นภาพเป็นบรรยากาศที่
สาธุสาธุสาธุ
พี่น้องดูแล้วจะปลื้มปิติยินดีนะครับ นี่นะครับ เณรหนึ่งร้อยยี่สิบรูปนะครับมารอกราบหลวงตานะครับ อ่ะถ่ายให้พี่น้องได้ดูยาวๆเลยนะครับ อ่ะหมดแล้วครับสาธุคร
จับน้ำไว้ครับจับน้ำขึ้นครับจับัน้ำขึ้น
บ ยกยกน้ำขึ้นนะครับจับน้ำแล้วก็ยกขึ้นนะครับ
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
สาธุครับสาธุครับ อู้เยอะมากนะครับพี่น้อง เป็น
จับน้ำไว้โอ้ยโอ้ยจับน้ำไว้จับน้ำไว้โอ้ย
จับจับน้ำครับจับน้ำ
จับน้ำไว้
อุ้ยกำกำอุ้ยเอา
ยายยายจับน้ำไว้เออแล้วยกขึ้นครับสาธุครับอ่าจับนมด้วยครับนี่
จับยกก่อนยกก่อน
ครับ
สาธุครับสาธุสาธุ
จับกล่องนม ครับหลวงตา นมให้ยาย ครับหลวงตาให้นะครับยายอ่าหลวงตาให้ครับ
หลวงตาเฮือหลวงตาเฮืออุ้ยนะครับ
พี่เอาน้ำให้ยายด้วยพี่
เอาน้ำให้ยายด้วยครับ
เอาน้ำให้อุ้ยด้วยให้อุ้ยด้วย
อ่า อ่าหลวงตาให้นะครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอีกนะครับยายนี่ ให้ยายไป นี่ด้วยนะ ตัวนั้นพี่เอาไปทำน้ำมนต์ไปขวดหนึ่งตัวนี้ให้ยาย อ่ะสาธุครับนี่ครับไปได้น้ำนะครับ
จับไว้ จับไว้จับไว้เงยหน้าขึ้นไม่ต้องก้มจับน้ำไว้ จับ
สาธุครับสาธุครับ
ไว้จับไว้จับไว้ จับจับอุ้ยจับ
จับครับจับไว้
ครับครับครับสองมือ
ไปถวายพระอาจารย์เลยนะ
ครับเอา เอาติดครับ
อ่ะนะครับ เป็นภาพที่พี่น้องเราตั้งหน้าตั้งตาม
ครับมาต้องก้มมาต้อง
อ่ะตั้งใจนะครับมารอถวาย น้ำถวายนมนะครับให้ หลวงตานะครับ
แหงนหน้าขึ้นมาต้องก้ม
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ วัดที่หลวงตาท่านจำวัดนะครับ อยู่ด้านหน้านี้นะครับ
สาธุครับสาธุสาธุ
อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
ข้ามตรงนี้เปล่า
สาธุครับ
ข้ามนี้รัดไว้กั้นถนนไว้ไม่ต้องยูเทิร์น
โอ้ให้พระอาจารย์ พี่หลบก่อนนะ สาธุครับ สาธุครับ ไปไปเลยลุงจันทร์ อ่ะเลี้ยวแล้วนะครับ ครับนี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับ พระอาจารย์พาเนนนะครับมากราบหลวงตาบุญชื่นนะครับตอนนี้ ก็พระอาจารย์จะพา เนนนะครับได้ไปส่งหลวงตาถึงที่วัดนะครับนี่พี่น้องดูนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมากๆนะครับยาวเลยนะครับ ก็ถนนเส้นนี้ปิดเลยนะครับพี่น้อง ปิดเลยนะครับ นะครับ ให้พี่น้องได้ดูยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ ก็เป็นบรรยากาศที่พี่น้องหาดูได้ยากนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูด้านหน้านะครับตอนนี้ก็ หลวงตาท่านนะครับ จาริกธุดงค์นะครับจะพัก จำวัดนะครับจะจำวัดที่วัดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูชื่อวัดก่อนนะครับพี่น้อง ครับ วัด วัดครึ่งเหนือนะครับพี่น้อง วัดครึ่งเหนือนะครับวัดที่หลวงตาท่านจำวัดนะครับในเย็นนี้นะครับ ซุ้มประตูวัดครึ่งเหนือนะครับพี่น้องเข้าไปสู่วัด ครึ่งเหนือแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องได้ไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็มาถึงแล้วนะครับ หลวงตาท่านจะ จำวัดที่นี่นะครับ วัดครึ่งเหนือนะครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามไว้นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ